ไปตามมึงพาญาติโกลูกไกลมันพ่อแม่มันไปดีกันเองไม่เกี่ยว แต่ก่อนที่ไปอันมึงไปแต่ตัวจะไม่มีซ่อวอติดนำหน้าไปเลยยังขนาอีเวนอีเวนตะไร แม้ทำไมศาสนาเราเสื่อมเสียไปหมดเพราะมึงคนเดียวอีเวน เพื่อนๆค่ะวันนี้กษัตริย์จะมาข้อเรียกร้องการนี่ไม่ใช่ยาที่อะไรแล้วนี่แต่ว่าข้อเรียกร้องญาติพี่น้องก็ยังขนาน ญาติพี่น้องก็อีเมท้าวันยังขนานไม่ว่าลูกไม่ว่าพ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าญาติโกโหติกาเนมาพายังขนาไปรักษาได้แล้วมึงรู้ไหมว่ายังขนามันเป็นโรคจิต พอสู้ไม่อายเออที่ว่ายังขนาเที่ยวมาอยู่อยู่ปนี้ทำให้คนแฉงคนด่าอายไหมอ่ะ พาแกไปตายแกไปนางราหรือจึงพวกไปห้าพวกมันนะเจอแต่อย่ามามั่วตรงนี้และตาตารักษาไม่ได้อยากพาไปโรงพยาบาลโลกิตเนาะและมือรู้อยู่ว่ายังขนาผันปื้อแล้วตอนนี้ เฮ้ไม่เอ็นดูทุกแขนทุกดาทุกวันเพราะว่าปากมึงอันปากมึงอีเวนปากมึงเวนเองปากมึงทำเรื่องมึงมาเสือกเรื่องของเขาเองใครไปเชิญมึงมาใครไปจุดกำยันจุดถูกเชิญมึงไม่มีใครเชิญ มึงออกมาเสือกเองและถึงอะไรคนบุญชวนว่าเออไปออกไปชายแดนไปออกพื้นที่และถึงมึงบอกว่าปัญญาไม่ว่าซ้อวอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงพื้นที่ก็ไอายการศึกและมึงมีสิทธิ์ไรที่มาเสือกเรื่องของคนไทย เขาต้องการพื้นแผ่นดินที่เขาไปไปเพื่อช่วยเพื่อเอาพื้นแผ่นดินเราจะพื้นแผ่นดินเราคืน มึงไปเสือกเรื่องของไอ้แม่นูไปไปอยู่ชายแดนเลยไปเสือกเรื่องมันเลย แม่เอ้ยแม่เจ้ามาจีรักกับมาดีกันแล้วมึงไอ้ยาติโกติกาไปดีกันเองแต่ไอ้โม่แม่นั่น คนไทยเข้าบ้านแล้วไปตามมึงพาญาติโกลูกไกลมันพ่อแม่มันไปดีกันเองไม่เกี่ยว แต่ก่อนที่ไปอันมึงไปแต่ตัวจะไม่มีซ่อวอติดนำหน้าไปเลยยังขนาอีเวนอีเวนตะไร แม้ทำไมศาสนาเราเสื่อมเสียไปหมดเพราะมึงคนเดียวอีเวน อีตายบ้าที่บ้าลวก ไว้ไม่แรงอันนั้นเลว อยู่กับแม่หน้าหยับยูยี่เลวนี่อยู่ไม่เหมือนกับมนุษย์มาหน้าเขาเลวเพราะว่าเด่นแฉงของคนนั่นเลย เวรกรรมตามทันเลวญาติพี่น้องว่าที่กรรมมึงมารับมันตาตาไปรักษา แม้กระทั่งตอบกับข้าวตัวเองทั้งเพแล้วถึงไอ้หม้อที่อยู่เคียงข้างที่ว่าเอออยู่เคียงข้างมึงออกมา ถ้ามึงกล้าจริงมึงออกมาเองมาเจอกันมามาคุยไว้พันปือ ไอ้หม้อที่รักไอ้แลสิทธิสตรีนกี่คนที่อยู่เคียงข้างยังขนาดออกมา รออยู่มาคุยกันว่ามึงเอาผันปือ อย่าดีแต่อยู่ข้างล่างอย่าดีแต่เฮา ไม่ชอบ มาเลยตัวต่อตัวกันพูดกันเลยต่อหน้ากันเลยไม่ต้องเฮาอย่างเดียวถ้ามึงเก่งจริงมึงอยู่เคียงข้างแกมึงออกมา แอบแม่แทนที่จะไปห่วงครอบครัวตัวเองมาแถวอยู่แถวย้อนทำใจเลยอยู่ย้อนไม่สนเอาป่าเลย ซึ่งทีนี้ข้อเรียกร้องคนที่ว่าเป็นญาติย้ำอีกที่ญาติอีอังคณามาพาแกไปรักษาหรือไม่ก็พาแกกลับไปอยู่บ้านแล้วก็หลามโซ่แกไว้เสียกันหลามปากเสียเอาที่ขอปากแกแล้วถึงก็หลามตีนหลามขาแกไว้ ถ้าว่านั้นก็คือไอ้ไปห้าพัวไปอยู่แม่เลยไม่ต้องมาอยู่นี่จึงไม่ต้องมาพูดว่าเออต่อเดียวอีดีกันแล้วคนไทยกับเม่นมึงรู้เพื่อเอาค่อยอีดี มึงเอาส่วนไหนมาคิดล่ะไอ้ยังคณา อีเวน มาพาลูกหลานมาพาพ่อแม่มึงไปรักษาตามไม่อายเขาแฉงทุกวันแฉงแฉงตรงนี้หน้าไม่เป็นเหมือนคนเร็ว หน้าเหมือนสี่ข้าเข้าไปเร็วถ้าไอ้คนที่อยู่เคียงข้างสติอะไรไม่รู้กูไม่รู้จักชื่อเพราะว่าโมซูเป็นคนที่ว่ากูไม่อยากอีใส่ใจไม่อยากอีใส่ใจแต่ว่ามึงซะเออออกมากันเองอีมาปกป้องอีมาอยู่เคียงข้างมาเลยมามาเคียงข้างอีสาวนี่มามา